พันเอกเจมส์ลำเดานะครับซึ่งเป็นรองหัวหน้าฝ่ายกิจการต่างประเทศขององค์กรเพื่ออิสรภาพแห่งรัฐคะฉิ่นเปิดเผยว่าปัญหาการสู้รบ ที่ยืดเยื้อระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังชน กลุ่มชาติพันธุ์ชาวคะฉิ่นนั้นก็มีสาเหตุมาจากการขาดการประสานงานที่ดีระหว่างกองทัพกับรัฐบาลพม่าจึงทำให้ทหารในพื้นที่สู้รบนั้นไม่ปฏิบัติตามคำสั่งหยุดยิงของพลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีของพม่าถ้อยแถลงดังกล่าวนี้มีขึ้นหลังจากการ ความขัดแย้งระหว่างทหารพม่ากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยในรัฐคะฉิ่นกำลังมาสู่การประทะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปีที่แล้วหลังจากสถานการณ์เงียบสงบไปเป็นเวลากว่า 17 ปีโดยกลุ่มติดอาวุธชาวคะฉิ่นได้เปิดเผยว่านับตั้งแต่ความขัดแย้งครั้งใหม่เริ่มต้นขึ้นการปะทะกับทหารพม่าก็เกิดขึ้นทุกวันขณะเดียวกันการสู้รบที่เกิดขึ้นยังทำให้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนราว 70,000 คนนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหากันว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งการใช้แรงงานทาสการเกณฑ์เด็กมาเป็นทหารรวมทั้งการวางกับระเบิดเป็นบริเวณกว้างอีกด้วยสำหรับความพยายามในการเจรจาหยุดยิงระหว่างรัฐบาลและชนกลุ่มน้อยชาวคะฉิ่นนั้นก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะประสบความสำเร็จนะครับเนื่องจากว่าชาวคะฉิ่นจำนวนมากยังคงไม่ไว้วางใจรัฐบาลพม่าและพวกเขาก็เชื่อว่ากำลังถูกกดขี่แล้วก็เอารัดเอาเปรียบรวมถึงการหมดความคาดหวังจากการเจรจาที่ล้มเหลวบ่อยครั้งก่อนหน้านี้ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้ก็มีขึ้นในขณะที่สถานการณ์ในนครย่างกุ้งกำลังเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายจับตามองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าทางการพม่านั้นจับกุมตัวผู้นำนักศึกษาอย่างน้อย 20 คนก่อนการจัดพิธีรำลึกเหตุการณ์นองเลือดจากการปราบปรามขบวนการนักศึกษาเมื่อปี 2505 ซึ่งจะมีขึ้นในวันนี้โดยการจับกุมตัวดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นการกวาดล้างผู้ที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมืองครั้งที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่กองทัพส่งมอบอำนาจให้กับรัฐบาลพลเรือนเมื่อปีที่ผ่านมาขณะที่นักเคลื่อนไหวชาวพม่าราว 300 คนที่เข้าร่วมพิธีรำลึกในนครขออภัยครับในมหาวิทยาลัยย่างกุ้งนะครับต่างก็เรียกร้องให้ทางการพม่าเร่งปล่อยตัวผู้นำนักศึกษาเหล่านี้ทันที